ทุกคนที่นี่เชียร์ใครส่งเสียง ยังส่งเสียงได้ส่งเสียงให้คนไทยทั้งประเทศมา Miss Universe Thailand twenty twenty-one goes to M U T สองเจ็ด แอนชิลี ขอเรียนเชิญพี่ปุ้ยครับคุณปิยพรแสงโกสิทธิ์ครับผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand และผู้บริหารของทีบีเอ็น Global จำกัดมอบเงินรางวัลให้กับแอนแอนชิลีหนึ่งล้านบาท เชิญพี่ปุ้ยครับสวยมาเลยในค่ำคืนนี้ฮะ พี่ปุ้ยของเรานะครับผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand และผู้บริหาร ที บี เอ็น Global จำกัดครับ พี่ปุ้ยมอบเงินรางวัลไหนครับหนึ่งล้านบาท และผู้ชนะรางวัลนี้น้องแอนของเราจะได้รับนะครับห้องชุดพร้อมแต่งมูลค่า สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทไปชมกันครับ ห้องชุดพร้อมตกแต่งห้องพักฟรีหนึ่งปีจาก Asset Wise และเหรียญบิตคอยน์มูลค่า ห้าหมื่น บาทจาก Bitkub ด้วยนะครับผม และต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับไม่ว่าจะเป็น
พูดถึงความรู้สึกที่เราสามารถคว้ามงมาได้สำเร็จเป็นยังไงบ้างครับ
Proud ภูมิใจมากค่ะ แล้วก็ คือ ตั้งแต่แอนเข้ามาประกวดสิ่งที่แอนทำคือจริง ๆ เพื่อสังคม แล้วก็เด็กสาวที่กำลังเติบโตมาค่ะ ก็ ภูมิใจว่าแอนได้เป็นกระบอกเสียงของเขา แล้วก็จะช่วยให้เขาเติบโตมาไม่ไม่ห่วงเรื่อง หุ่นแล้วก็ beauty standards
ตอนตอบ speech ตอนตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยมันมีความกังวลหรือมีความเครียดอะไรไหมครับณตอนนั้นหรือว่าตอนนี้แบบโล่งอกหมดแล้ว
ไม่มีค่ะ คือแอนเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้ว ก็โดยเฉพาะพูดภาษาอังกฤษ ก็เวลาตอบคำถามคือก็ตอบจากใจตอบจากความคิดแล้วก็สบายสบายค่ะ
อืมพี่ขออนุญาตย้อนถามถึงตอนวินาทีที่จับมือกับทาริน่าเห็นมันมีการพูดคุยอะไรกันด้วยอะไรเงี้ยเราได้มีการคุยอะไรกันไหมหรือว่ายังไงครับ
แค่บอกว่า like you did so great We're, I'm so proud of you ก็พูดไปกลับกันนะคะ like we're so proud of each other and that you know just rubbing each other's hands and saying that we were glad that we met each other.
วันนี้น้องแอนเคยพูดว่าอยากจับมือกับทารีน่าแล้ววันนี้ได้จับจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตรงนั้นเลย
Yeah. ก็เหลือเชื่อค่ะเหมือนเหมือนความฝันที่ที่ came true คือทรีน่าเป็นเป็นคนที่น่ารักมากค่ะ แล้วก็มาเริ่มสนิทกันในกองจริงๆอืมก็ได้เพื่อนมาคนใหม่ด้วยค่ะ yeah.
คำถามยากไหมคะสำหรับวันนี้ทั้งสองคำถามเลยสำหรับเรา
ไม่ยากนะคะ แค่ต้องมีสติค่ะ ดึงตัวเองให้มีสติเสมอ คือนั่นก็เป็นสิ่งที่ยากที่สุดในความคิดของแอนค่ะ
กับรอบนี้เราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่อะครับที่ในการทำมากับกับผลงานที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
Out of ten?
อืม
ten? ten?
ก็คือเราเรามั่นใจอยู่แล้วว่ายังไงก็มงก็ต้องมาที่เราแน่นอน
ไม่ได้ไม่ได้ประมาทนะคะ เป็นคนที่ไม่อยากประมาทในอะไรเลยนะคะ แต่ว่ารู้ว่าแอนทำเต็มที่แล้วสิ่งที่แอนกำลังทำ Real Size Beauty โดยเฉพาะมันยิ่งใหญ่แล้ว แล้วมันใหญ่กว่าแค่แอน แล้วก็เวที Miss Universe so ความเชื่อนั้นทำให้แอนมุ่งมั่นมากค่ะว่าแอนมีสิทธิ์ที่จะได้
เมื่อกี้ได้พูดอะไรกับคุณพ่อคุณแม่บ้างครับ
Uh, I'll see you soon.
อืม
Oh.
สิ่งสิ่ง
คุณพ่อคุณแม่พูดอะไรกับเราไหมครับ ตอนที่ขึ้นมา
Um, คุณแม่จะบอกแค่บอกว่า hello ภูมิใจแล้วก็โอ้คุณพ่ออืมกอดหนูแล้วก็บอกว่า my girl.
อืมครับแอนครับเราเป็นตัวแทนสาวไทยครับไปประกวดที่สหรัฐแต่ว่าเวลามันค่อนข้างน้อยนิดเราจะมีการปรับปรุงหรือพัฒนาอะไรสิ่งที่เราอยากทำ
ก็พัฒนาทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างที่ต้องพัฒนาเสมอว่า เราก็ไม่ perfect นะคะ ทุกอย่างก็เก่งได้เสมอถ้าฝึกไปเรื่อยๆสามอาทิตย์ก็น้อยแต่ว่าพอค่ะ สู้
คิดว่าอย่างแรกที่เราต้องปรับปรุงคือเรื่องอะไรอะคะที่เราต้องพัฒนาตัวเอง อย่างแรกเลย
ก็การเดินค่ะ
อืม
แต่ว่าแอนก็รู้ว่าแอนมีสไตล์ของแอนเอง แล้วมันเป็นนับเป็นบุคลิกของแอนแล้ว ก็ไม่ห่วงมากเรื่องนั้นค่ะ ใช่ค่ะ
แอนมั่นใจว่าเต็มตัวทันไหมครับ
มั่นใจค่ะ
อืม
สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดบนเวทีนี้จนได้มงนี้มาค่ะ เราคิดว่าคืออะไรอะคะแอน
Sincere คือในทุกๆอย่างที่แอนทำแอนเป็นตัวเองเสมอ แล้วก็ไม่ไม่เปลี่ยนความคิดไม่ไม่ stray from who I am and ความเชื่อของแอน แล้วก็หนูคิดว่าทุกคนได้สัมผัสสัมผัสความจริงใจของแอน
มีอะไรอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ หรือขอบคุณแฟนๆนางงามที่คอยเชียร์และให้กำลังใจผ่านหน้าจอมาด้วย แล้วก็มาเชียร์วันนี้ด้วยเลย
ก็อย่างแรกนะคะ อยากขอบคุณทีมทีมฟีไลน์แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในทีมที่มาช่วยแอนมาอยู่จุดตรงนี้ได้คือ I wouldn't be here without you and of course my friends and family เพราะเขาก็เป็นหูฟังตลอดตอนฝึกอะค่ะ แล้วก็ of course แฟนคลับทุกๆคนคือขอบคุณมากนะคะที่ให้กำลังใจแอน แอนเห็นทุกอย่างแล้วก็รักทุกคนสุดหัวใจเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สำสำหรับแอนชิลีมงสามมาไหมคะ
มงสามมาแน่ค่ะ
เออ
เราได้มงแล้วครับอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับตอนนี้ครับพอได้มงมาอยากจะทำอะไรไหมอะสำหรับตัวแอนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
หลังจาก
ตอนนี้อยากกอดคุณพ่อคุณแม่ต่อค่ะ
อ่าโอเคไหมเพราะเออขอบคุณแฟนนางงามแล้วกันเนาะแฟนๆน้องแอนเยอะมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาที่ support มาตลอด
เสียงกรี๊ดเสียงโหวตให้แบบ
ขออนุญาตตอบภาษาอังกฤษนะคะ
ได้เลยได้เลย
บอกแฟนๆด้วยลูก
Guys, thank you from the bottom of my heart for cheering me on. You've made a girl's dream come true. And if I can stand here and this is your dream, you can do it too. Thank you.